เครื่องแบบนักเรียน ตามระเบียบว่าด้วยการแต่งกายของนักเรียน โรงเรียนบ้านดอนซากราษฎร์อุปถัมภ์ มีดังนี้ วันจันทร์ ชุดพละ ระดับอนุบาล สวมเสื้อพละสีฟ้า กางเกงวอร์มขาสั้นสีกรมท่า ถุงเท้าสีขาว รองเท้าผ้าใบสีขาว ระดับประถมศึกษา สวมเสื้อพละสีฟ้า กางเกงวอร์มขายาวสีกรมท่า ผู้ชายถุงเท้าสีน้ำตาล รองเท้าผ้าใบสีน้ำตาล ผู้หญิงถุงเท้าสีขาว รองเท้าผ้าใบสีขาว วันอังคาร ชุดเครื่องแบบนักเรียน ระดับอนุบาล นักเรียนชาย เสื้อ ผ้าสีขาว แบบคอฮาวาย แขนสั้น เอวจ้ำ ปักชื่ออักษรย่อ ดจุดซจุด ที่อกเสื้อด้านขวา และปักชื่อสกุลที่อกเสื้อด้านซ้าย ด้วยไหมสีน้ำเงิน กางเกงขาสั้นสีกรมท่า เอวจ้ำ ถุงเท้าสีขาว รองเท้าหนังสีดำติดกระดุม นักเรียนหญิง เสื้อ ผ้าสีขาว แบบคอบัว แขนสั้น เอวจ้ำ ปักชื่ออักษรย่อ ดจุดซจุด ที่อกเสื้อด้านขวา และปักชื่อสกุลที่อกเสื้อด้านซ้าย ด้วยไหมสีน้ำเงิน กระโปรงสีกรมท่า จีบรอบตัว ยาวคลุมเข่า เอวจ้ำ ถุงเท้าสีขาว รองเท้าหนังสีดำติดกระดุม ระดับประถมศึกษา นักเรียนชาย เสื้อ ผ้าสีขาว แบบคอเชิ้ต แขนสั้น ปักชื่ออักษรย่อ ดจุดซจุด ที่อกเสื้อด้านขวา และปักชื่อสกุลที่อกเสื้อด้านซ้าย ด้วยไหมสีน้ำเงิน กางเกงขาสั้น สีน้ำตาล ถุงเท้าสีน้ำตาล รองเท้าผ้าใบสีน้ำตาล นักเรียนหญิง เสื้อ ผ้าสีขาว แบบคอบัว แขนสั้น ปักชื่ออักษรย่อ ดจุดซจุด ที่อกเสื้อด้านขวา และปักชื่อสกุลที่อกเสื้อด้านซ้าย ด้วยไหมสีน้ำเงิน กระโปรงสีกรมท่า หกจีบ ยาวคลุมเข่า ถุงเท้าสีขาว รองเท้าหนังสีดำติดกระดุม วันพุธ ชุดผ้าไทย ระดับอนุบาล สวมเสื้อลายไทยสีฟ้า กางเกงวอร์มขาสั้นสีกรมท่า ถุงเท้าสีขาว รองเท้าผ้าใบสีขาว ระดับประถมศึกษา สวมเสื้อลายไทยสีฟ้า ผู้ชาย กางเกงนักเรียน ถุงเท้าสีน้ำตาล รองเท้าผ้าใบสีน้ำตาล ผู้หญิง กระโปรงนักเรียน ถุงเท้าสีขาว รองเท้าหนังสีดำติดกระดุม วันพฤหัสบดี ชุดลูกเสือเนตรนารี ระดับอนุบาล ชุดนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ชุดลูกเสือเนตรนารีสำรอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นักเรียนชาย ชุดลูกเสือ นักเรียนหญิง ชุดเนตรนารี วันศุกร์ ชุดขาว ระดับอนุบาล สวมเสื้อขาว กางเกงวอร์มขาสั้นสีกรมท่า ถุงเท้าสีขาว รองเท้าผ้าใบสีขาว ระดับประถมศึกษา สวมเสื้อขาว ผู้ชาย กางเกงนักเรียน ถุงเท้าสีน้ำตาล รองเท้าผ้าใบสีน้ำตาล ผู้หญิง กระโปรงนักเรียน ถุงเท้าสีขาว รองเท้าหนังสีดำติดกระดุม ระเบียบโรงเรียนบ้านดอนซากราชอุปถัมภ์ว่าด้วยการปฏิบัติของนักเรียนมีดังนี้ นักเรียนมาโรงเรียนให้ทันเข้าแถวเคารพธงชาติ เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที และกลับบ้านเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที การเดินทางมาโรงเรียนและกลับบ้านของนักเรียนคือ ตอนเช้านักเรียนเดินเข้าโรงเรียนเป็นแถวผ่านจุดคัดกรอง ณ บริเวณจุดรับส่งนักเรียนด้านหน้าโรงอาหารที่โรงเรียนกำหนด ห้ามมิให้เข้าออกโรงเรียนนอกเหนือจากจุดที่กำหนด ตอนเย็น ผู้ปกครองรับนักเรียน ณ บริเวณจุดรับส่งนักเรียน ด้านหน้าโรงอาหารที่โรงเรียนกำหนด นักเรียนแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบว่าด้วยการแต่งกายของนักเรียน โรงเรียนบ้านดอนซากราชอุปถัมภ์ เมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียนแล้ว ห้ามออกนอกโรงเรียนก่อนได้รับอนุญาต ห้ามนำโทรศัพท์มือถือมาโรงเรียน ห้ามใส่เครื่องประดับของมีค่าทุกชนิด ยกเว้นนาฬิกาข้อมือ ห้ามใช้เครื่องสำอาง ไว้เล็บ ทาสีเล็บ ดัดผม ซอยผม หรือตกแต่งทรงผมตามแฟชั่น ระเบียบทรงผมนักเรียนชายและนักเรียนหญิง นักเรียนชาย ชั้นอนุบาล ไว้ได้สองทรงคือ ทรงสั้นและทรงยาว ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ไว้ได้ทรงสั้นทรงเดียว ทรงผมนักเรียนชายแบบไว้ผมสั้น ตัดด้านหลังและด้านข้างเตียน หรือรองหวีเบอร์หนึ่ง ด้านบนยาวไม่เกิน สาม เซนติเมตร นักเรียนหญิง ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ไว้ได้สองทรง คือ ทรงสั้นและทรงยาว ทรงผมนักเรียนหญิงแบบไว้ผมยาว แบบที่หนึ่ง รวบตึงแล้วมัดสุภาพเรียบร้อย ไม่ปล่อยผมด้านหน้า ผูกโบสีน้ำเงินหรือกรมท่า แบบที่สอง ถักเปียสองข้าง แน่นตึง สุภาพ เรียบร้อย ไม่ปล่อยผมด้านหน้า ผูกโบสีน้ำเงินหรือกรมท่า แบบที่สาม ถักเปียเดียวด้านหลัง แน่นตึง เรียบร้อย ไม่ปล่อยผมด้านหน้า ผูกโบสีน้ำเงินหรือกรมท่า เพื่อสร้างความมีระเบียบวินัยให้กับนักเรียน ทางโรงเรียนบ้านดอนซากราชอุปถัมภ์ ขอความร่วมมือให้นักเรียนปฏิบัติตนตามแนวทางที่โรงเรียนได้แจ้ง และแต่งกายเครื่องแบบนักเรียน ให้ถูกต้องตามระเบียบของทางโรงเรียน ขอบคุณค่ะ